ไม่ครับมันเป็นตัวเลขเดียวกันให้กลับกลับหัวเฉย
นะ
ห้าสามเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเปลี่ยนนี้ก่อนอ่ะเริ่ม
กลางเลย
เริ่มค่ะ
อ่ะ รับรางวัลอีกแล้วยังไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสมารับรางวัลเพื่อเก็บสะสมไว้เป็นเกียรติให้กับตัวเองครับในอนาคต
อืมอ่ะชิ้น
รับมาเยอะหรือยังคะ
อ่า
ช่วงนี้เห็นแบบเจอบ่อยมาก
สองปีนี้ก็ได้ได้ได้รับโอกาสได้ให้รับรางวัลหลายรางวัลแล้วครับผมก็
บ้าน
ภูมิใจมากครับ
บ้านใหม่ที่ทำขึ้นเนี่ยต้องมีห้องแบบเก็บถ้วยรางวัลเลยไหม
ก็ใช่ครับมีมีห้องที่เพื่อที่เก็บถ้วยรางวัลด้วยแล้วก็
อืม
ทำตู้ขึ้นมาใส่ถ้วยรางวัลส่วนตัวด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนผมสมัยผมเรียนมัธยมผมก็แข่งร้องเพลงก็เก็บสะสมถ้วยไว้ทั้งหมดเลยครับถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เก็บไว้หมดครับเพื่อไว้ดูตอนเราโตไปอะไรเงี้ยครับ
อืมพูดถึงเอองานขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ล่าสุดขึ้นบ้านใหม่ ใหญ่โต
ก็
ลงไปกี่ล้านนะครับสิบล้านเลย
<laughs> โอ้ยไม่ไม่ถึงครับผมไม่ถึง ก็ตั้งใจทำบ้านหลังนี้ให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดครับเพราะว่าแม่ก็อยาก ชอบเป็นการชอบอยู่ส่วนตัวไม่วุ่นวายอะไรครับก็เลยทำทำบ้านหลังนี้ให้แม่ครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ก็ดีใจดีใจครับที่จริงผมตั้งใจว่าจะให้แม่ ก่อนวันเกิดแต่ว่ามันไม่มันเสร็จไม่ทัน
อ่า
<laughs> เพราะว่าบ้านมันยืดเยื้อแล้วก็บานปลายไปเรื่อยเลยครับก็เลยเสร็จหลังวันเกิดแต่ก็แม่ก็ดีใจและภูมิใจครับที่ทำให้แม่ได้นะครับ
งบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
งบตอนแรกตั้งอยู่ที่ไม่เกินสองล้านนะครับสรุปแล้วไปใหญ่ไปไปไปเกินเลยไปเท่าหนึ่งเลยครับ
เรียกได้ว่าคุณแม่ชอบมากเลยบ้านหลังนี้
ครับผมแม่ชอบมากครับก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับก็ตามกำลังที่เราทำได้แต่แม่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับที่ผมสามารถทำให้แม่ได้ครับ
เห็นบอกปิดหมู่บ้านเลี้ยงเลยฉลองเลยรอบ
ตอนนั้นก็ใช่ครับผมเพราะว่าแฟนเพลงก็รวมตัวกันปิดหมู่บ้านหมู่บ้านนะครับเลี้ยงแขกทั้งวันเลยครับผม
เห็นว่าคนมาร่วมงานเยอะมาก
เยอะครับผมทางทั้งเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับแล้วก็คนในชุมชนด้วยครับ
แล้วมีมีบ้านแล้ว
พร้อมที่จะ
เมื่อไหร่จะมีความรักคะ
อ๋อ อันนี้ขอขอทำงานไปก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่ไม่มีใคร
อ่าขอโฟกัสเรื่องงานก่อนเงี้ยเหรอคะ
อ่าครับผมขอขอทำงานเก็บเงินไปเยอะๆก่อนครับให้มีเงินเยอะๆพอที่จะเลี้ยงเขาได้ครับถึงจะเอาเข้ามาดีกว่า
แล้วแล้วอย่างคนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยต้องเป็นคนยังไง
<laughs> ก็เป็นคนที่เข้าใจครับเพราะว่าอาชีพหมอลำมันต้อง มันไม่ได้กลับบ้านนะครับขนาดแม่ผมก็ยังไม่ค่อยได้เจอผมเลยนะครับต้องเข้าใจกันว่านานๆทีเราอาจจะได้เจอกันเพราะว่าผมต้องทำงานทุกจังหวัดทุกวันเลย
เรามีสเปคในใจไหม
<laughs> ก็ขอแค่คนน่ารักแล้วก็เข้าใจเรา
ต้องสวยไหม
ก็ ต้นๆอยู่
น่ารักตัวเล็กผมยาวอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> ครับผมได้ครับ
สาวเกาหลีสาวญี่ปุ่น
ก็เกาหลีก็ได้ครับผมชอบดูซีรีส์เกาหลี
อายุเกี่ยวไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวครับผมเพราะผมก็ไปเยอะเหมือนกันครับอายุ
โอเค
ขอบคุณค่ะ